สวัสดีครับ
พ่อบุญหลาครับ
สวัสดีพ่อบรรลาครับ
ลูกสาว
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวน้อง
นอนชื่อ
นุนิค่ะ
นู่นนี่ครับวันนี้อันนั้นทั่วผ้าพ่อแม่เอ่ยน้องนะครับมาเบิงงัวน้ำพ่อบรรลาเนาะ
ค่ะ
วันนี้พ่อบรรลาเสียให้น้องนู่นนี่
นุนิค่ะ
เปิดราคางัว
เป็นคนเปิดราคางัว
ครับพ่อบุญหลาก็อยู่น้ำนี่ละ
เป็ นคนผ้าเบิงเนาะ
เป็นคนพาเบิงเป็นคนนำเสนอ
เป็นคนนำเสนอ เอาต่อไปนี้ก็สิบ่เบิงในหอยไม้ด้วยครับบัดเด้ <laughs> ในหอยไม้ด้วยครับเสียหัด ขายงัวได้บ่นี่ครับ
เดี๋ยวจะมาช่วยพ่อนะคะ
ก็ฝากพี่น้องติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ
ถ้าบ่เข้าใจนี่สอบถามพอมาหลายทีนึง
ครับ
ถ้าบ่เข้าใจในส่วนใด
ส่วนเบอร์ก็สิขึ้นให้อยู่นี่คือเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้สมมติว่าเฮาอยากพี่น้องอยากมาเบิ่งงัวนี่มาเบิ่งบ้านได้ครับนี่
บ้านหนองแวงเง่าครับตำบลดอนดูอำเภอหนองสองหองจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผมพี่น้อง ต่อไปนี้เด้อครับมักแม่ใดโตใดครับบัดนี้มื้อนี้พ่อบรรลาน้องนู่นนี่สิพาเบิ่งเนาะ
ค่ะ มาเบิงตัวแรกนะคะ ตัวแรก เป็นสาวหน่อยค่ะ อายุประมาณ6 เดือนค่ะเพราะนั้น
อายุประมาณ6 เดือนเนาะ
จะเป็นสำหรับราคาเกษตรกรทุนหน่อยเนาะตัวแรกค่ะ
โอ้พอดีคือคุณดีเห็นไหม ยืนยางงามเลยพี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขาด้วยครับนี่เป็นงัวน้อยๆ6 เดือนพี่น้องก็สิไปเลี้ยงจักน้อยเนาะ ท่านใดที่มองหาไปจะไปเป็นแม่พันธุ์นะครับแม่นี่เหมาะสมเลยนี่ ขาตรงหนอกกำลังสิตั้งจ้อก้อครับลำโตดีครับแม่นี่สภาพเล็บดีบัดนี้ หัวเพิ่นมีห้อยดินแดนจากน้อยเนาะ นี่หัวเพิ่นสิมีห้อยด่างๆจากน้อยได้พี่น้องเด้อนี่ครับสีเหลืองๆแต่หมองอื่นนี่บ่มีตำหนิเนาะ
นิดนึงค่ะนิดนึง
บัดนี้ราคาเดี๋ยวครับส่ำใดนี่
ราคาเปิดไว้23ค่ะ
โอ้ 23,000พี่น้อง
ราคาต่อรองได้
พี่น้อง 23,000สำหรับผู้ที่ ทุนหน่อยๆครับ อยากได้งัวเป็นหูบสีไข่เนี่ย <laughs> แต่ว่าเงินบ่ทอด 7-8 หมื่นงามๆคือเพิ่นเนาะ เอาส่ำนี้ครับเอาน้อยๆก่อนเพิ่นนี่ทรงงาม ทรงดีเด้อครับตัวนี้การยืนการเชิดเข่าท้าเด้อครับนี่ อ่ะพี่น้องราคา 23,000ครับนี่ตัวแรกนะครับอ่ะผ้าเบิงตัวต่อไปครับ
ค่ะ เป็นตัวที่สองนะคะ เป็นสาวหน่อยค่ะ อันนี้จะติดโบสแน่เด้อค่ะ ครบเครื่องเลย เดี๋ยวให้เขา เดินให้เบิ้งนะคะย่างให้เบิ้งเนาะ
ยางโชว์เลยเนาะ
เอามาทางพี่เร็ว
ตัวนี้ตัวที่สองเป็นสาว
แมนค่ะ
ติดเครื่องดำด้วยครับตัวนี้
แมน
ติดเครื่องดำใหญ่ก็ตัวหัน
สูงประมาณ130บวกค่ะตัวนี้เนาะแมนค่ะ
ดูนี่เนาะ ความสูงอยู่130บวกครับ
ค่ะ
ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขามีจุดดำๆนะครับเนาะนี่ครับนี่
ครบเครื่องเลย
เรื่องเห็นชัดเจนอายุปีเท่าไหร่แล้วครับนี่
8-9 เดือนค่ะ
8 ถึง 9 เดือนโอ้9 เดือนใน130ประมาณนี้เนาะ
แมนค่ะ
บัดนี้ราคาเดี๋ยว
ราคาเปิดไว้ที่35ค่ะพอนั้น
เปิดไว้อยู่ที่
35ค่ะ
35,000โอ้เครื่องดำล่ามครับตัวนี้
ต่อรองได้เหมือนเดิมนะคะ
นี่ครับ กะราคามันนี่ก็ห้องไว้ซื้อๆเนาะ
จ้ะ
ห้องไว้พี่น้องก็สามารถต่อเอาเด้อครับสามารถได้
มีรถรับส่งพร้อมด้วยค่ะ
ต่อรองได้คือเก่าละครับนี่
อ่ะเดิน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 
ครับนี่แม่ที่สองเนาะ
แมนค่ะ
ขยับไปแม่ที่สามที่สี่ต่อไปพุ่นนะครับผมยาวอ่านล้าเดี๋ยวพุ่นนะครับเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ้งโตที่3เด้อค่ะ แม่สาวเหมือนกันค่ะ
โอ้ตัวนี้
เดี๋ยวให้เบิ้งภาพ
ใหญ่ขึ้นมาเลยเด้อพี่น้อง ใหญ่ขึ้นมา หนาขึ้นมาเบิ่งน้ำใต้น้ำล่างเด้อครับเด้อนี่พุ่นนะครับนี่มาเบิ่งหน้าตาเพิ่น โอ้หน้าก็กระโหลกใหญ่ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
นี่ครับเป็นบามันติดมาเนาะ
แมนค่ะติดกระทบนิดนึงค่ะ
เป็นบามันติดกระทบมาหน่อยนึง
แมนค่ะ
หูขอบหูบ่ดำนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องแดงป่ะครับนี่
แมนค่ะ
ดำป่ะครับ เครื่องอมป่ะโอ้เครื่องอมครับเป็นงัวเครื่องอมครับแม่นี่เนาะ สูงอยู่ประมาณ
138 139ค่ะ
มีอยู่138 39พี่น้อง
แมนค่ะร้อย
ออกสึกแดดออกสีทองๆกันตัวนี้เนาะสีเหลี่ยมยาบๆเบิ่งช่วงขาด้วยครับนี่ขาใหญ่ดีตัวนี้เนาะ
แมนค่ะ
เอานมเม็ดดีชัดเจนนะครับเนาะเอาขาดีน้ำไตน้ำรางโอ้เงาอาหลาดครับลึง เงา แม่นี่ก็เป็นงัวแม่สาวเนาะ
แมนค่ะ
คือสิแม่นพ่อผสมบ่ครับตัวนี้
อายุ10 เดือนเองครับ
โอ้
อายุ10 เดือนค่ะ
งัวน้อยคือกันตัวนี้ ว่าแม่นพ่อนั่นเหรอบ่แม่นได้พี่น้องงัวน้อยอยู่10 เดือนครับมันเป็นพันธุ์ใหญ่ ปัดซัวสิได้ทับเนี่ยสิบ่ <laughs> สูงฮอด150พุ่นติ ใหญ่เด้ครับตัวนี้โค้งสร้างใหญ่ดีโอ้พี่น้องมักหนาๆเลิกๆเด้อครับเด้อ แม่นี่เป็นตาเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกอีกแม่นึงครับนี่ น่าสนบัดนี้ราคาเฮาเปิดไว้ส่ำใดครับนี่
เปิดไว้ที่43ค่ะ
เปิดไว้อยู่ที่
40,000
43,000 นี่พี่น้อง 43,000 พี่น้องก็ห้องเพิ่นก็ห้องไว้คือเก่าก็ต่อได้แล้วครับนี่
แมนค่ะราคาต่อรองได้เด้อค่ะ
ต่อรองได้เป็นว่าเครื่องแดงๆนี่ครับ
เพศอม
เอาสูงขึ้นมาเอาเบิ่งแม่ต่อไปนะครับเนาะ
ต่อไปเป็นวัวตัวที่4นะคะ
แม่สาวพร้อมผสมพันธุ์
แม่สาวพร้อมผสมพันธุ์ค่ะ
อันนี้ยังค่อยพร้อมผสมเลยบัดนี้
แมนค่ะ
หน้าแดงครับตัวนี้หน้าจึงคือเลยหลังแดงจึงคือสูง มันจะ145มันบ่
140 145บวกค่ะ
โอ้สูงครับนี่ พร้อมผสมเด้อครับบัดนี้ท่านใดที่อยากได้ง้อไปทับเอา แล้วคนก็มักพอนี่แล้วคนก็มักพอนั่นเนาะ นี่แม่นี่พร้อมแล้วครับไปก็ล่อรอบเลยเนาะ ราคาเขาเปิดได้ซ้ำไหมครับแม่นี่
ราคาเปิดไว้ที่44ค่ะ
44,000ครับ
แมนค่ะ
พร้อมผสมได้พี่น้องด้วยนี่โอ้สูงพอนี่เนาะ
ลำตัวยาว ค่ะ
หน้าผากกว้างครับหลังแดงจึงคืงไปนี่เล็บดี
ค่ะ140บวกอยู่หรอค่ะ <laughs> เมื่อกี้ว่า145นี่ 140 บวก
ได้ไปนี่ก็คือเตรียมพอเลยพี่น้องเด้อนี่เตรียมพอ แค่เราหลอบมันซื้อเนาะ
เนื้อหนาตัวหนาลำตัวหนาอยู่ค่ะ
ลำตัวยาวครับตัวนี้ได้ยาวดีแข้งขาดีครับเล็บสภาพนั่งฟาดเลยเนาะนมเห็นชัดๆครับ เครื่องอม นี่ครับเบิ่งบาดยางบาดเดินบาดเหินนะครับนี่ เอาย่างดีเดินดีครับ บอท่านนี่ตำหนิเนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับตัวที่4เนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้ตัวที่5ต่อไปครับไปเบิ่งสีดีสีงามสำเร็จนะพี่น้อง
ค่ะ ต่อไปเป็นตัวที่หาด้วยค่ะ เป็นสาวหัวโล้นนะคะทำเขาไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ไม่ ครับบัดนี้ ประเภทหนาตึบเด้อพี่น้อง หัวแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็สาวพร้อมผสมเพื่อกันนั่นบ่
แม่นค่ะ อันนี้จะติดกระทบมานิดนึงนะคะ
เพิ่นก็ติดมาจักหน่อยอยู่เนาะ
ติดกระทบมา แม่นค่ะ
แต่ว่าบามันหลายกลัวครับเพราะเบิ่งจากเนื้อหนังมังสาเนาะพุ่น สูงตัวนี้
145บวกค่ะ
ค่อยมี145บวกเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอบหูดำครับตัวนี้ หน้าขาข้องขานี่ ข้อขานี่มีขาดำๆครับ มาเบิ่งเครื่องเพจเพิ่นเด้อครับเพิ่นโอ้ดำล่ามครับตัวนี้ยกดีการยืนยก หน้าขา โค่นหางไงครับตัวนี้ ฝ้อยหางอยู่เครื่องแข้ง การย่างการเดินการเหิน เขาท่าครับตัวนี้ยก ขาตรงนอกตั้ง ลำตัวยาว
เพศดำด้วย
ผิวหนา นี่ครับแม่นี่ สำหรับที่ผู้ใดสีอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์ครับเหมาะ เพราะว่ามันหนาครับบรรทายหนาหนาตัวนี้ อันยัด KF ใส่ปีกเนาะพี่น้องเนาะหนาหนาหนาเจอหนาครับ แม่นี่นี่เขาเปิดอะไรชั้นใดครับนี่
แม่นี่เปิดไว้ที่ 49 ค่ะ อายุประมาณ 17 เดือนนะคะ ตัวนี้
49 17 เดือนโอ้ไก่เดือนตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
49,000พี่น้อง ราคาห้องไว้เด้อครับเด้อ49,000อยากได้แม่พันธุ์ สูงสูงหนาๆยืนงามๆสิครับการยก ตัวนี้ยกดี
แม่นค่ะ สูง 140 45 บวก
ขาหนาตรงครับ ขาหลังก็ตรงดี นมชัดเจนนะแต่น้ำรางเรื่องเห็นเงาอ่อนหลานนะพี่น้องเนาะเอานมเม็ดดีครับเม็ดดี นี่พี่น้อง หัวแต่งไว้เรียบร้อยโอ้เขาท่าเขาท่า สำหรับแม่พันธุ์ครับแม่นี่อีกแม่นึงครับนา เอาไว้เป็นพันธุ์ครับเนี่ย
ค่ะ มาเบิ้งตัวที่6เด้อค่ะ อันนี้เป็นแม่สาวใหญ่จ้ะ
ม
ตัวหนาๆเลย
ี
อายุประมาณ 20 เดือนเด้อค่ะ ตัวนี้ หนาๆเลย
หนาตัวนี้ทั้งหนาทั้งเล็กด้วยนี่เนาะ
ค่ะ
ขากันใหญ่
ท้องว่าง เครื่องเพศ
ท้องว่าง หนาดำด้วยครับตัวนี้หนาดำขอบหูดำ หนาขาดำครับตัวนี้เครื่องเพศดำกกหางไงฝ้อยหางอยู่เครื่องแข็ง น้ำไต้น้ำรางเห็นชัดเจนครับนม ชัดๆเป็นงัวแม่สาวครับตัวนี้
เป็นนมสาวบามันผสมไทยใหญ่
เนาะ
ไทยใหญ่ผสมบามัน
โอ้ถ้าใหญ่ผสมบามันครับ
จ้ะ
โอ้ โครงสร้างใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยได้พี่น้องเด้อ
หนาแห้งค่ะตัวนี้
ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยตัวนี้เทิงใหญ่เทิงเลิกครับได้เลิกได้ยาวได้ตัวนี้
หนาเลย
โอ้ยก็อุ้มลุ่มเพิ่นเนาะ
31
ได้พ่อพันธุ์ดีๆใส่นี่
KF31 เจ้าอาลาดเป็นแล้วบัดเนี่ย สีไว้ใส่หนาอุ้มลุ่มแล้วนี่
สวยคักเลยค่ะ
<laughs> พุ่นอ่ะ โอ้งัวก็คุ้นๆอยู่ตัวนี้ นี่โอ้ใหญ่ครับพี่น้อง
จับได้บายได้ค่ะ
บัดนี้ใหญ่ๆสิครับเปิดไปส่ำใดครับนี่
แม่นี่เด้อค่ะหนาๆนี่เปิดไว้57ค่ะต่อรองได้คือเก่าค่ะ
57,000ราคาห้องไว้ครับ57,000ได้ไปกับ
แม่นค่ะ
เมียพันงามแม่นตัวนี้เนาะ มันหนา เอาเป็นบอกได้2ตัวด้วยครับนี่เหมาะใหญ่พร้อมครับ สูงกว่า445ขึ้นด้วยเนาะ
145บวกอยู่ค่ะพ่อ
มันลึกคือยังบ่สูงหัวมันลึก
ความเลิกไปบดบังความสูงมัน แล้วความยาวอีกแม่นี่ได้ทั้งยาวทั้งเลิกได้พี่น้อง ขาตรง แม่นี่ มาบดๆเลยพี่น้องเด้อใหญ่ๆบดๆครับแม่นี่50,000กับอีกเท่าไหร่ก่อน
57,000ค่ะ
นี่ครับ50,000กับอีก7,000แม่พี่น้องนี่
ต่อรองได้นะคะ
ต่อรองได้เด้ต่อรองได้ครับ ส่งให้พร้อม
แมนค่ะส่งพร้อม
แต่ว่าส่งไกลส่งไกลก็จะค่อยคุยอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
ราคาส่งแถวราชบุรีมันก็ แถวเชียงใหม่สิมันก็สิไกลโพดทีนะก็
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
จะค่อยคุยราคากันมาอีกทีนึงนะครับเนาะ
จ้า
แต่ว่าส่งให้ได้
ส่งได้ค่ะส่งได้
ส่งให้ได้ทั่วทีบทั่วแดนพุ่นละครับนี่
ราคาเปิดไว้นี่รวมส่งเด้อค่ะ
โอ้ราคาเปิดร่วมส่งโอ้ตัวนี้ครับ
ใช่ค่ะในภาคอีสานเฮานี่
เลิก ปานรถบ้านไปเลยเนาะ <laughs> ถือเรืออยู่ ได้เลิกด้วยครับไม่ได้เลิก
ครบเครื่อง
เรื่องโบสนี่ไม่ต้องห่วงครับ ลูกมาแดงแน่นอนมักพอได้ทับบัดเนี่ย
ก็เป็นแม่บอกสุดยอด
CY หรือ CKF ครับ
เอาไปเป็นแม่บอกได้เลยเด้อค่ะตัวนี้นะ
โอ้ใหญ่ตัวนี้เนาะ ราคากับพอฟังอยู่ดอกพี่น้องนี่พอต่อเอาอยู่
ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าครูแม่ลูกเด้อค่ะครูแม่ลูก โคมแหลกค่ะ
ปาดลูกไปหนาเจ้ <laughs> แล้วเบิ่ง
เป็นงัวลูกแรกเด้อค่ะนี่ลูกเขาอยู่แม่นค่ะเป็นงัวลูกแรก
เป็นงัวลูกแรกบ่ครับเนี่ย เอาพี่น้องมาเนี่ยมาเบิ่งแม่ลูกลูกแม่ได้ครับบัดนี้ผู้ใดกำลังมองหางัวแม่ลูกลูกแม่เป็นงัวที่แม่ส่งลูกเก่งๆครับอ่ะนี่อีกแม่นึงครับบัดนี้ป้าลูกเกินแม่ครับเนี่ย
ค่ะ
แม่เพิ่นโบดได้สัมพ่อให้ลูกมางามเนาะ แม่ติดเครื่องเต็มพิกัดเลยครับแม่โอ้ครับ ลูกหนาคักหนาเนี่ย ลูกกันพ่อได้แล้วครับน่ะ
ลูกของปีศาจแดงค่ะลูกของปีศาจแดงแม่นค่ะ
โอ้พี่แสน 130เนาะ มี พี่น้องเบิ่งเอาลูกพี่แสน130ปีศาจแดงนะครับเด้อ
ค่ะ
ผู้ใดพ่อทับก็เตรียมหาหมอหาหลอดไปเลยครับนี่ นี่ครับปีศาจแดงพีแสน130ตัวเทียนอยู่นี่เนาะ
แม่นค่ะ
มีครับหนาคักหนาเนี่ยนะ
อันนี้แม่ผสมแล้วเด้ค่ะพ่อ
เอา แม่ก็ผสมไปแล้ว
แม่ผสมแล้วผสมพริกแดงไว้ค่ะ
ผสมเอเค 581มั้งครับ
แม่นค่ะ อันนี้ผสมตอน 16 ธันวา
โอ้แม่กับผสมไปแล้วครับบัดนี้นี่ครับ
แมนค่ะ
SK581 ครับเจ้าพริกแดงเอา ลูกตัวนี้ปีศาจแดงในท้องพริกแดงพี่น้องซื้อไป รุ่นใส่กันว่าโตได้เสียหายมาเก่งกว่ากันเด้อครับนี่
แมนค่ะ
มีรุ่นได้ตัวนี้ <laughs> เล่าใจครับตัวนี้ไม่ว่าไม่นี่เนาะ เบิ่งมือทับแม่ก่อนเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
มาเบิ่งมือทับแม่ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งมือเกิดลูกเพิ่นเนาะ มือทับแม่เพิ่นทับไว้16ธันวาคมแม่นบ่ครับนี่
แมนค่ะ 16 ธันวา
ธันวาคม64ครับ บาดนี้กำหนดคลอดไว้26ตุลาคม65ครับ นับจากธันวามาฮอดน้ำเฮานี่รอบดึงกันบ่ครับ
ครับเดี๋ยวรอบกลัว
ได้รอบกลัวๆพี่น้อง
ได้รอบกว่า
เอาแม่นี่ SK เจ้าบาโว581ครับในทองนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าสีออกมาตัวแม่หรือตัวผู้ครับ สิออกมาใหญ่มางามส่ำไหนพี่น้องได้ไปก็คือไปรุ่นเอาแต่ว่าที่แน่ๆนี่ลูกพี่แสด130นี่มาแล้วครับ ที่เห็นดูเนาะ
มีห้อยลำปีนิดนึง
ถ้าแม่นแข่งกันนี่ผมก็ให้ปีศาจแดงละเพราะว่าผมเห็นแล้ว
นิดนึง
<laughs> เห็นโตมแล้วเด้ แต่ว่าห้อยผ่านเพิ่นห้อยเพิ่นผ่าน ฟันสนามรบมาบักโชกโชนนะครับพุ่นน่ะแต่ว่าก็ดีแล้วครับนี่ ผมมักตะบันท้ายมานี่แล้ววะ
หนาแห้งค่ะ
หนาคักหนาแน่
สูงประมาณ125บวกเด้อค่ะลูกแม่ประมาณ140
ลูกอ่ะ แม่ประมาณ140
จ้ะ140บวก
เอาครับแม่นี่ก็เป็นแม่งัวตัวหนึ่งเนาะครับที่ให้ลูกเก่ง ให้ลูกมาดีเอามาเบิ่งมือเกิดเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ
หูเด้อค่ะแม่นี่
นี่ครับลูกปีศาจแดงครับนี่ตัวใหญ่ๆหนาๆแดงๆนี่ มาเบิ่งมือเกิดเพิ่นเนาะครับเนาะมือเอามือเกิดได้เนาะพี่น้องเนาะ
หาแม่
22 กรกฎาคม64กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา6เดือน6เดือนน้อยๆครับ6เดือน10กว่ามื้อ ปีศาจแดงโอ้พี่น้อง
หูอยู่เด้อขอนะหู
หัวหูหูเด้อค่ะทั้งแม่ทั้งลูกเลย
โอ้ง่วงหัวดีเนาะ บ้านนี้ ขอราคาหน่อยครับบ้านเนี่ย
เปิดไว้ที่77ค่ะแม่ลูกคู่นี้ แม่นค่ะ
77,000ผมว่าตันสิว่าแสนไหม
สวยๆ <laughs>
77,000เดี๋ยวนับเบิ่งลูกกันนะครับเนาะไม่พี่น้อง77,000เบิ่งตัวนี้ก็เหลือเฟือแล้วครับนี่ คักอีหลีครับหนาอีหลี
แม่นหนา
แต่ว่าให้เพิ่นเป็นลำปีแค่นั้นนะครับเนาะ6 เดือนกว่าครับนี่ โอ้หนาคักหนาแน่พี่น้อง ไปเขาน้ำเลี้ยงดีๆจังหน่อยครับ
แม่นี่โบด
ห้อยตุ่มห้อยหยังก็ดีแล้วล่ะห้อยเศร้ามานี่ไม่พี่น้องไปบักจ้าคักเด้
แม่นี่โบดครบเครื่องเลย
แม่โบดครบเครื่องนี่ลูกเพิ่นก็ติดเด้ครับนี่ เพิ่นก็ติดมาดำเหมือนกันทุกคนโอ้ยหนาคักหนาแน่ละมึง โอ้
บ่เห็นกินนมบ่เสือ
ให้ลูกเกินโตอีกตัวหนึ่งครับเป็นง้อ นี่แหละครับง้อเครื่องดำครับให้ลูกดีสิล่ะ ให้ลูกคือพอ
สิไปหาหมูแล้ว
ว่าเป็นตัวหูอยู่เด้อ
แต่ว่ามันง้อเพิ่นหั่น คุ้นๆดีๆดอกแต่ว่าลูกหันย่างดีๆครับเบิ่งนิ่งบ่ได้เพิ่นน่ะ
ติดหมูกำลังติดหมู
แต่ว่าหัวแต่มันหนาครับบั้นท้ายหนาหนาครับเป็นเพิ่น เท่าไหร่ก่อนราคา
77ค่ะ 77,000
77โอ้
ต่อรองได้คือเก่าเด้อค่ะต่อรองได้
บ่ต้องต่อหรอกครับเนี่ย
<laughs>
ให้เพิ่นโลดเอาให้เพิ่นโลดเด้อครับนี่เพิ่นแม่ลูกแม่
สวยแห้งลูกสวย
ทุ่งให้พ่อแม่นี่แม่ เอามันได้ลูกเนาะ
แม่นค่ะ
ได้ลูกหนาลูกงามแม่นี่ เป็นตัวงัวที่ทรงลูกดี
แม่นค่ะในทองนี่ก็ไปรุ่นเอาเด้อค่ะ
ในท้อง การุณเอา
จ้า
เอเคด้วยครับในท้องประเภทแดงไม่ต้องห่วง581นี่ครับเนี่ยเรื่องแดงเนี่ยในท้อง อ่ะพี่น้อง เจอ เด็ดๆเลยครับมือนี้
จ้า
เอาเบิ่งตัวต่อไปนะพี่น้องเนาะ
ค่ะมาเบิงโคมที่สองเด้อค่ะเป็นงัวแม่ลูกค่ะลูกตัวแม่คือกันค่ะ เป็นงัวลูกแรกจ้ะนี่ห้อยกินนมเลยนี่แม่ลูกกันแท้ๆเลยค่ะ
ครับ <laughs> แม่เพิ่นสีเม็ดเข่าเนาะ
แม่นค่ะ
สีเหลืองเม็ดเข่าแต่ว่าลูกสีแดงจังคืนนี่ครับนี่ เบิ่งทางนี่กำลังกินนมอยู่ขาลูกใหญ่ๆโคมแม่ลูกลูกแม่อีกโคมหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะ
ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งลูกเนาะครับบัดนี้ เอาอันดับแรกเบิ่งเครื่องอมครับแม่นี่ ลูกแดง นี่ครับง้อเครื่องอมกันให้ลูกแดงกันนี่ครับนี่ บ้านนี้ เป็นลูกพ่อใดครับตัวนี้
พ่อบ่ชัดเจนเด้อค่ะพ่อนั้นตัวนี้
อ่ะ แต่ว่าสายมาดีเติบอยู่
แม่นค่ะแม่ส่งลูกอยู่ค่ะลูกแดงเลย
งัวสีตัวนี้ก็สีบ่งามปานใดแต่ว่าให้ลูกดี
แม่นค่ะ
ก็เป็นตัวหนึ่งอีกเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ติดโบสได้แต่เครื่องอมซื่อเนาะ ให้ลูกมาขนาดนี้ถือว่าโอเคเด้อครับนี่แม่นี่ มาเบิ่งลูกเด้อครับนี่ไม่
ลูกครบเครื่องนะคะตัวนี้
ประเภทหนาคือกันเด้อครับนี่แข้งขาใหญ่ลูกเพิ่นน่ะ
กินนมอยู่ <laughs> ลูกประมาณ4
ลูกเพิ่นอายุจักเดือนแล้วครับนี่
เดือนค่ะ
โอ้ น้อยๆอยู่ตัวนี้แม่
ลูกประมาณ4 เดือน
4 เดือนขนาดนี้พี่น้องเบิ่งเอานี่
จ้ะ กินนมอยู่เด้อค่ะลูกกินนมอยู่
โค่นหางใหญ่ เครื่องดำ เป็นงัวลูกแรกบ่ครับ
งัวลูกแรกค่ะ
เป็นงัวลูกแรกซ้ำได้พี่น้องนี่โอ้แม่นี่เป็นงัวไทยกลางๆเนาะ
ค่ะ
เป็นไทยกลางนะครับแม่นี่
แต่ทรงลูก
แต่ว่าลูกนี่ สิพ่อเพิ่นก็สิดีอยู่ดอกเบิ่งจากขาแล้วเนาะ เบิ่งจากเล็บจากขาแล้วพอมาดีเติบอยู่ลูกตัวนี้ เป็นงัวแม่ยังใส่ลูกดีบัดนี้ ห้องไว้ซ้ำได้ครับนี่
ราคาเปิดไว้เด้อค่ะตัวนี้71ค่ะ
71พี่น้อง
แม่นค่ะ 71,000
พ่องัวที่ทรงลูกดีๆนี่เรียกโคมหนึ่งโคมหนึ่งเนาะครับเนาะ โอ้กำลังดึกนมแม่อยู่นี่ครับนี่ พูดอะ
แม่ท้องว่างนี่เด้อค่ะ
กะสิล่อขึ้นรอบรอบเนาะ
เอาพอดีๆใส่กะ แม่นค่ะ
รอบ เอาพี่น้องตัวนี้ท้องว่างตัวพาน้ำหันทับไปแล้ว
แม่นค่ะ
รอบกลัวพี่น้องมักพอไดครับบัดนี้เมื่อเช้าพี่เสียดใส่คือเพิ่น แม่เพิ่นก็สีนี่แหละครับบ่งามดอกสีแม่เพิ่นน่ะ แต่ว่าหันลูกงาม
แต่ทรงลูกค่ะ
นี่ครับกินนมโชว์เลยครับ
<laughs> แม่ลูกกันเลยแท้ๆประมาณ140บวกค่ะ 140ได้อยู่
แม่สูงหลายปานใดครับนี่ แม่สูงอยู่ 140 บวกประมาณนี้เนาะโอ้ลูกบรรท้ายหนาดีครับ
จ้ะ
เครื่องอมเอ้ยเครื่องดำได้ไหมลูกไหม ติดโบสมาได้ครับลูก โอ้บรรท้ายหนามานะพอว่าลูกบรรท้ายหนาๆด้วยครับนี่ เห็นบรรท้ายหนาสิไม่ก็จูบใจได้เนาะ เนี่ยจูบใจจึ๊ก
<laughs>
ราคานี่โอ้งามเติบไปดอกพี่น้องต่อได้เยอะแม่นบ่
71 ต่อได้ค่ะ
ต่อได้
ทุกตัวต่อรองได้เลยค่ะ
ส่งให้พร้อมเนาะ
แมนค่ะมีรถรับส่งพร้อม
นี่ครับโคม อ่ะพี่น้องไปเบิ่งตัวต่อไปครับ
มาเบิงโคมที่3เด้อค่ะ เป็นงัวแม่ลูก ลูกตัวเมียเหมือนกันค่ะพ่อ เป็นวัวลูกแรก
โอ้ มือนี้ครับ
จ้ะ <laughs>
จัด ประเภท ที่แม่งัวสิให้ลูกดีๆครับ มาเบิ่งเอาอยู่นี้บาดเนี่ย อันนี้แห้งสีแม่แห้งห้างครับเด้บัดเนี่ย <laughs> สีแม่สีเหลืองๆหุยๆครับแม่เพิ่นน่ะเครื่องแดงพร้อมแม่เอ้า พี่น้องบ่แม่นแต่งัวโบดให้ลูกดีเด้อโอ้เพิ่นขาเพิ่นดำอยู่นั่นครับ แข้งขาเพิ่นดำอยู่เด้อตัวนี้นั่นมีจุดดำๆอยู่ แม่ก็บ่ได้อ้วนบ่ได้หนานี่ครับเป็นงัวไทยกลางอยู่เนาะมาเบิ่งลูกพ่อใดหน่อยเนาะ
พอบ่ชัดเจนเหมือนกันเลยค่ะพ่อไม่ชัดเจน
พ่อก็บ่ชัดเจนคือกัน เพราะว่าบ่เก็บใบไว้
ค่ะ
โอ้พี่น้อง
บ่ฮู้ว่าลูกตัวใดเพิ่นบ่ได้เก็บใบไว้ค่ะ
เอ้า มักแม่ใดพี่น้องบัดนี้ลูกเป็นลูกแม่เมื่อสู่โต
ค่ะ
คือสิบ่แยกดอกเนาะ
บ่ได้แยกค่ะ ไปนำกันซะเนาะเขายังกินนมอยู่
คันแยกนี่แม่หมดเลยคันแยกคันเอาลูกไปแล้วแม่บ่มีราคาได้นี่
แพ็คคู่เลย
แต่ว่าคันอยู่นำแม่นำลูกนี่แม่มีราคาได้ครับตัวนี้
ค่ะ
พี่น้องหางัวไปเลี้ยงทับเอาลูกขายอยากได้กำไรหลายๆหาแม่จังซี่ครับ ยืนงามนะครับสาวน้อยตัวนี้ ยืนสวยจักเดือนครับสาวน้อยตัวนี้
ลูกประมาณ4 เดือนค่ะ
4 เดือนแสดงว่าแม่เพิ่นก็สิเริ่มแล้วเด้นี่
แม่นค่ะ ค่ะ
แม่เริ่มขึ้นแล้ว
ท้องว่างเหมือนกัน
สูงกว่า120ไปเนาะลูกเพิ่นเนาะ
ค่ะ แม่น
แต่ว่าแม่นี่
เอ้ยแม่นี่ประมาณ130บวกอยู่ค่ะ
โอ้103
135บวก
สิ
139 อะไรนี่
แล่นเขา 104เนาะ
ค่ะ
แม่เพิ่นเป็นงัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
เป็นงัวไทยแต่ว่าทรงลูกสุดยอดครับ นี่ครับ ปี65ครับ พ่อพองงัวทรงลูกงาม3ตัวแล้วมื้อนี้ มาเบิ่งเอาอยู่นี่เด้อครับนี่ น้ำพอบนหลานนี่นะครับ พี่น้องว่าเบิ่งเอาตัวจริงโลด มันจะค่อยได้จับเบิ่งเนาะ พอได้จับได้บายเบิ่งเอานี่ แม่สีเหลืองๆหุยๆดอกครับแต่ว่าให้ลูกงาม โอ้เข่าทาตัวนี้เนาะ
ค่ะ
สามแม่นี่ แม่ลูกนี่ครับตัวนี้ราคาที่หนึ่งเท่าใดครับนี่
เปิดไว้61ค่ะ
ต่ำกว่าหมู่
แม่นค่ะ
ย้อนว่าแม่มันน้อยกว่าหมู่เนาะ
แม่นค่ะ
แต่ลูกบ่เกินกันเด้
ไป
ลูกก็ไล่ๆกันมาเลยพี่น้อง
แม่นค่ะ
ตัวนี้นี่
ลูกไล่ๆกันเลย
บ่ซ้ำขี้ได้ครับราคา61ดิ
แม่นค่ะ
61ได้แม่ลูกแม่ครับป๊าดครับเอาไปต่อยอดได้บักอย่างงามนะครับนี่ ลูกตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาทับ
หุยเด้อค่ะ
บัดนี้ตัวนี้ พี่น้องไปทับเอามักพ่อใดนี่ครับนี่เบิ่งสีจังซี่ล่ะพี่น้องสีจะจืดชืดๆจังซี่ล่ะแต่ว่าให้ลูกดี อ่ะบัดนี้เข้าสู่โหมดงัวควายงัวเถิกบัดนี้
พอพัน
พ่อพันธุ์ครับบัดนี้พ่อพันธุ์หลังจากเบิ่งแม่สาวแล้วมาเบิ่งแม่ลูก ผมสอนแม่ลูกมื้อนี้ครับ คักอีหลีงัวพอบรรลามื้อนี้ครับเนี่ยมีแต่ลูกงามเด้พี่น้อง มาเบิ่งเอาตัวจริงโลดครับ บาดนี้มาสู่โหมดพ่อพันธุ์นะครับบาดนี้ประเภทแดงแดงจึงคืงกิ้งคิงครับ ผูกไว้ระยะกิโลเมตรหนึ่งก็เหลียวเห็นครับมันแดง ซ้ำไฟแดงหลักไฟฟ้าหลักโทรศัพท์มันละครับนี่ ตัวนี้ก็รอเอาพี่น้องมักตัวใดค่อยว่ากันเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็รอไปเบิ่งรอไงครับ
<laughs>
เฮาเบิ่งรอไงก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
เอาพี่น้องมาเบิ่งรอไงก่อนครับนี่
มาเบิ่งงัว
ตัวนี้ได้ไปนี่ขึ้นรถหาทับเลย
แม่นค่ะตัวนี้พร้อมผสมเลยหัดคาบอยู่
นี่ ตัวนี้เบิ่ง กันคลิปนี้คลิปที่3
<laughs>
เจ้าของพันเดมี่ บัดนี้กำลังสิประกาศหาเจ้าของนี่ครับบัดนี้
หาบ้านค่ะ หาบ้าน
หาสิอยากย้ายบ้านไหมเด้ครับเด้อ ผู้ใดเฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับ งัวพ่อพันธุ์เด้อครับเด้อ หรืออยากเฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับงัวพ่อพันธุ์ พ่อนี่ครับแนะนำให้เอาตัวนี้ครับ ขึ้นรถหาทับชี้ย่างพาบ้านคนถามแน่นอนครับ ทับเท่าใด
งัวขึ้นรถแล้วเด้อหัดขึ้นรถแล้ว
แต่ว่าหัดขึ้นรถไปแล้ว
แม่นค่ะ
บัดนี้ท่านทับไปพอบ่ล่ะ
ยังกำลังหัดขาบแต่ว่าท่านเก่งหรอก
แต่ว่าพ่อนเก่งกำลังสิหัด
หัดขึ้นรถไปก่อน
อายุเท่าไหร่ครับนี่
อายุ20เดือนค่ะ ประมาณ20เดือนค่ะ
20 เดือน
แม่นค่ะ
บ่ท่านถึง2 ปีครับซ้ำ
แขกบอกว่าท่านสูงต่อครับ
อีก4 เดือนเต็ม2 ปีเนาะ
แม่นค่ะ
อีก4 เดือนพี่น้องรอครับประมาณเฮาลงหน้าครับเพิ่นนี่ ช่วงเฮาดำหน้าอยู่เนาะพอหลานเนาะ หาทับเลยครับพูดอ่ะใครหามย่านตรงเลยนะครับพูดอ่ะดำเลย
บ่ได้ตัวน้อยเด้งัวตัวนี้มันสูงอยู่เด้ครับ
ไม่ บานนี้ความสูง
150แล้วครับ 150
ความสูง 150บวกค่ะ 150 บวก
เบิ่งพอเวลากับหลังหัวด้วยครับเนี่ย
ผมเราสูง170
นั่นพอเวลา170ตัวนี้150บ่
ครับ 150บวกครับ
ค่ะ
ไม่ ขึ้นรถแล่นพาบ้านนี่บ่อายคน
งัวตัวนี้คือรถเก๋งแล้วครับคือรถง่ายครับ
แต่ว่าหัดขึ้นรถแล้วบ่
หัดขึ้นรถแล้ว
หัดขึ้นรถแล้วค่ะ
แต่ยังมันหัดทับได้พี่น้องมันพ่อ ให้เพิ่นได้จัก2 ปี 3 เดือนหรือ4 เดือนครับนี่
แม่นค่ะ
มันจะค่อยสีดนการระยะยืนค่อยสียาวเนาะ
เอาขึ้นรถเก๋งแล้ว
นี่สำหรับพอพันธุ์เด้อครับเด้อ
ก็เลยว่าถ้าสมมุติว่าในอนาคตเดี๋ยว บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะค่ะบ้านใกล้พ่อบุญหลาสิพาหัดทับแล้วค่ะ ถ้าคิดราคาก็คิดราคาประมาณ700บาทค่ะ รับประกัน3ครั้งค่ะ ถ้าสมมุติว่าเขาได้อยู่นำเราเนาะ ค่ะหันมีผู้อยากได้เขาไปดูแลต่อเขาก็ส่งต่อ
จะปล่อยให้กัน
อันนี้เป็นใบของเขานะคะ เป็นใบของเขา
ตัวนี้ลูกของ CY นะครับเด้อ CY096 ครับตัวเนี้ย ครับภาพเบิ่งทีละเทือที่3 <laughs> ค่ามีเจ้าของนะครับเนาะ
ค่ะ
12 มิถุนายน 63มือเพิ่นเกิดเนาะ นี่ครับมือเพิ่นเกิดครับมีใบด้วยครับตัวนี้
บ่มีแต่งัว
มีใบมีเบอร์มีหลักฐานครับงวดตัวนี้นะครับโอ้ยสูงคักสูงใน
ขายแล้วขายแล้วขายแล้ว
แดงจึงคืงหนาขาดำ เครื่องมาเต็มครับปลายเพจเพิ่นกระดำด้วยครับตัวนี้
หนาๆ
ลูกของ CY096 ครับมาเบิ้งหนาครับ อันนี้รอใหญ่นะครับพุ่น นี่ครับนี่ โม่หนอกตั้งโจโก้ครับน้องขาใหญ่ ทุ่มเพียงหัวผมตัวนี้ไหม
เดี๋ยวพายางเบิง
เอาลงยางเบิ้งครับ
รอบตัว <laughs>
อ่ะหูดอก
เบิ้งเด้อครับบัดยางสิเป็นจังได สิขาเปียบ่เปียกับเบิ้งเอาบัดเนี่ย
ลงไปยัง
บ่อยากย่างตัวละคุณหลาย พูดนะครับเบิ้ง พูดอะ บัดย่างบัดเดินไปเถอะนะครับเนาะ อู้
นี่
ผมขอไปใกล้ เพียงหัวผมเลยวะ
ไม่น้อยเพราะมันลึกครับ
ว่าได้เลิกได้หนา สีก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โหเด้อ
เอานี่รอไงเอาราคาครับบัดเนี่ย
ราคาเปิดไว้ที่79ค่ะ
79,000พี่น้อง
แม่นค่ะ
79,000ทับมือละ5-6 ตัวก็คุ้มแล้วล่ะครับ
700
ขั้นแมนบ่มีคนเอากะ
พอเวลากับพร้อมที่บริการ
พร้อมพอสิบริการให้ทับ
บริการ <laughs> แม่นค่ะ
พื้นที่ใกล้เคียงบ้านเฮา
รับประกันอยู่3เทื่อ
แม่นค่ะ
บ่ติดกระบอกเงินกันเนาะ
แม่น
มาเบิง
มาค่ะ
โตต่อมาครับนี่หล่อเล็ก มาหันเบิงหล่อใหญ่เด้อครับเด้อบัดนี้หล่อเล็กครับตัวนี้มาสายไหนครับนี่
นี่ค่ะเป็นใบของเขา
พี่แสดครับ มื้อนี้พ่อลูกพี่แสดทั้งตัวผู้ทั้งตัวแม่ ตัวผู้กับตัวแม่แดงซ้ำกันบรรท้ายกับสูสีกันเอาตัวนี้เพิ่นชื่อว่าไหนกว่าเจ้ายังกว่า
จอมยุทธค่ะ
เจ้าจอมยุทธ
<laughs> หูหูค่ะหูแห้ง
อายุจักเดือนครับตัวนี้
อายุประมาณ10 เดือนค่ะจอมยุทธ
นี่ครับเบิ่งมือเกิดไปแล้วครับเนาะเอามือเกิดได้แล้วครับเนาะ5 มีนาคม 64ไล่มาเลยครับจากมีนาคม 64มาหอดมกรากุมภาอยู่มืออื่นมือฮื้อนี่ละนี่ครับ อายุเพิ่นสำนีนะครับเครื่องดำครับ
เดือน
แดงซ้ำจุ่มกุม สูงมา120เกือบ103แล้วเนาะ ผมว่าถึกเบิ่งต่ำๆบ่ต่ำได้ใบแท้เนาะ
มันหนุนเด้ครับเขาใกล้มันหนุน
ตัวนั้นคือกันผมว่ามันต่ำๆยางเข่าทุ่มหัวไหม ตัวนี้ โอ้130ตัวนี้
130 บวก
หน้าเอิกผมครับ ผมว่ามันต่ำๆมันบ่ต่ำตัวงวดถึกนี่เนาะ คือความหนาความใหญ่มันบังเนาะ ราคาเด้ครับนี่
ราคาเปิดไว้ที่59ค่ะ
59,000ครับโอ้ยแดงคักแดงเนี่ย
59,000
ลำตะเล็บกับขอขากับหางปลายหางครับ ขอบตาหูดำครับนี่ โบดมาเต็ม อันนี้ก็รอคักนี่ครับ PZ130 ครับ ลูก PZ130 โอ้โหหนาย่นๆด้วยครับนี่ พูดอะ บัดได้แท้ว่ามันต่ำๆว่ามัน20มีไงไม่ใกล้นะเอิกผมอีกครับนี่ เอาราคานี่เนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้มาเบิ่งรอตัวที่
รอตัวที่3ค่ะ
3ครับรอเล็ก
แม่นค่ะ น้องเล็ก
ตัวนี้ กระแดงซ้ำกันกับตัวหันครับ
อันนี้
แดงซ้ำกันกับตัวหัน คว่ำเง่าคว่ำ กระสูสีกัน แต่ว่ากระสีน้อยก็ตัวนั้นนิดนึงเนาะ
แม่นค่ะอายุน้อยกว่า1เดือนค่ะ
อายุก็น้อยเนาะก็อีกโอ้แข้งขาบ่เกินครับเพราะตัวนี้ขาใหญ่เด้
9 เดือน
นี่ หนาเบิ่งข้อครับหนาขาใหญ่เบิ่งไอ้ลูกพ่อได้ละ โอ้ยสมพ่อมันหนา
<laughs> ลูกซีวาย
<laughs> ลูกซีว่ายครับนี่ไอ้มดเด็กโอ้ยลูกไอ้มดเด็กครับ
ค่ะ
เมื่อเบิ่งมือเกิดพลดเด้อพี่น้องเด้อว่าเพิ่นสิจักเดือนครับนี่ท่ายกันเบิ่งนี่ หามิถุนายน64จักเดือนละครับ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา6 เดือน
อะไร
6-7 เดือนตัวนั้น6-7 เดือนน้ำเฮานี่ครับ อู้รูปรอเด้อบัดเนี่ยเพิ่นนี่เบิ่งหน้าครับ ยางรอเด้อครับนี่เพิ่นนี่เบิ่งขาใหญ่คักใหญ่เนี่ยนะ นี่ครับซีไว้ทรงผมพี่น้องมันเฮามากมักทรงนี่เลิกๆขาใหญ่ๆ
เขาใกล้หนุน
เบิ่ง โอ้มันกับบ่ต่ำปานใดเด้เนาะครับใกล้ๆเนาะ บัดเบิ่งไกลๆเป็นต่ำๆเด้
ใกล้ตัวใหญ่
ตัวนี้ใกล้ใกล้3เลยเนาะความสูงมัน ผมว่ามี127เนาะพี่น้องเนาะ ผมกาได้นี่ไข่หำดำนี่ครับปลายหำดำพวกเรา ขาใหญ่อีหลีครับลูกสีไว้นี่โอ้เอาสามรอพี่น้องมักรอใหญ่รอกลางรอน้อย ผู้ใดมักสีใดราคาใดจัดเลยครับตัวนี้ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
49ค่ะพอนั้น แม่นค่ะ
49,000 นี่ราคาทุกโตนะครับเบิ่งมา ต่างๆว่าแม่สาวน้อยจันหอดว่าพอพันครับ ต่อได้เมิดสุโตส่งให้พร้อมเรียบร้อย
แม่นค่ะ
ครับสุดท้ายท้ายสุดครับมื้อนี้ แม่ลูกด้วยครับเน้นแม่ลูกลูกงามครับเป็นงวดที่แม่ส่งลูกงามอีหลีครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ครับเนาะ เอาบัดนี้พ่อบรรลากับดองนุก
นู่นนี่น้องนู่นนี่
นู่นนี่นะครับ เอาฝากยังพี่น้องเขาเนี่ย
เอาก็ฝากไอ้กดเบิ้งกดติดตามเด้อราคางัวต่อรองได้เด้อ ราคางัวต่อรองได้ ไอ้นู่นนี่ให้ข้อมูลอาจสิบ่ชัดเจนปานใดไอ้เรื่องมีอันใดที่ว่าบ่ติดขัดก็ให้ติดต่อพอเวลาโดยตรงก็ได้
ครับ
ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพอนั่นเนาะ
ครับ ครับครับ
ฝึกไหมเห็นไหม
ก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรเลยเนาะ
ครับ
ข้อมูลบ่ตรงบ่ครบ
ครับสวัสดีครับพอเวลาสวัสดีครับนู่นนี่
ครับครับ เอาพอกันที่ไหมนะพี่น้องเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับครับ